สวัสดีครับพบกันในรายการยิปซีโอสิริกร นะ สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ ผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการก็มาเหมือนเดิม กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับ ถามเข้ามาได้ครับไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแล ก็มาเหมือนเดิม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วย มีอยู่หลายสิบคน นะแต่ตอนนี้ผมมาทำก่อน นะกดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน นะและตามด้วยคำถามครับ แชร์แล้ว ชีเรน บอกให้กดแชร์ก่อนนะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม แชร์แล้วมาปรางคนต่างด้าว สองสามวันนี้จะติดต่อมาหาเราไหม เขาไม่ติดต่อมาครับคนต่างด้าวนะครับนะ เพราะเขาเขาอาจจะคุยกับเราไม่ค่อยรู้เรื่องก็ได้นะจอประแจ๊ะ นะ คนต่างด้าว มาครับกดแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชีเรน นะและตามด้วยคำถามครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน และตามด้วยคำถามครับถามกันเข้ามาได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามสำหรับรายการของเราในรอบนี้ แชร์แล้วอิ๋วงานประจำความสำเร็จไหม มันเป็นไปตามขั้นตอนนะครับมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับคุณอิ๋ว นะ กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ถามกันได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามนะครับดูที่คำว่าสด ดูที่คำว่าสด เข้าใจไหมดูที่คำว่าสด ถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถาม แคทไพ่อยากบอกอะไรไม่ดูครับผมมันกว้างเกินแชร์แล้วคบกับคน พี่กันชัยเขาจะไปกันได้ดีไหมไพ่บอกมันมีปัญหาเรื่อยๆครับต้องอดทนกันละครับงานนี้ กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ ถ้าใครถามว่าไพ่อยากบอกอะไรผมจะไม่ตอบนะ แชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ดูที่คำว่าสด ถ้ายังมีคำว่าสดอยู่แปลว่ายังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่ารายการจบไปแล้ว ปาดไม่มีแชร์ให้เลย ขอผู้แชร์นำขอแชร์นำหน้าหน่อย คือดูที่ปักหมุดอะแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม ติดต่อดูดวงกันได้ครับ Facebook ครับโอ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า และ ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งหก ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวมีค่าครูอย่างแน่นอน นะขอพร้อมโอนก่อนดูได้หลังไมค์อ่ะนะ แล้วผมใครจะตรวจองค์ตรวจเทพ นะหรือจะรับขันครูก็ติดต่อสอบถามได้ตามนี้ ถ้าไม่มีผู้แชร์ก็ไม่ตอบ นะต้องมีผู้แชร์ เต็มอัตราถึงจะตอบ กดไลฟ์กดแชร์ นะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วย พิมพ์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ถามเข้ามากันได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะเข้ามากันได้ เพียงคนละหนึ่งคำถาม เร็วเซ อืม เวลายิ่งมีน้อยอยู่เนี่ยฮะ ให้พิมพ์ให้ถูกตามลักษณะก็ยังยากเลย เพราะขี้เกียจพิมพ์กัน และไอ้เรื่องความรักก็ไม่บอกสถานะ แชร์แล้วเดือนเมษายนนี้มีโอกาสได้งานไหมตู่ เดี๋ยวดูให้นะว่าเจ้าจะได้งานไหมนะ มีโอกาสได้งาน ตั้งใจหาดีๆตอนนี้คนทิ้งตำแหน่งกันเยอะ แชร์แล้วน้องสามสิบหก คนคบกับคนใหม่จะไปด้วยกันได้ไหม มันนิสัยยังเหมือนเด็กอยู่อ่ะคุณต้องอดทนกันให้มากอ่ะ ไพ่มันยังเหมือนเด็กอยู่อ่ะ นะน้องนะ นะน้องสามสิบหก ผีเสื้อใจร้ายนะโหดเหี้ยมทารุณว่ากันไปนะ มาครับกดแชร์แล้ว แชร์ออกไปเซ่คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม เหลือเวลาอีกสองนาที เอาเร็ว เร็ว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  เหลือเวลาอีกสองนาทีเท่านั้น ท่านอาจารย์โอ และผมอาจารย์ท็อปก็จะไปแล้ว นะ มาครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรนส์ นะและตามด้วยคำถาม ถามกันได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น โดยมีท่านอาจารย์โอ นะและผมอาจารย์ท็อปมาดูแลรายการทุกรอบเหมือนเดิม อ้าวใครต้องการเช่าบูชาพระศิวะ นะ ปัดทองอันนี้ปัดทองอย่างดีนะพ่นทองอย่างดี เอาไว้เสริมดวงเสริมราศีก็ติดต่อสอบถามได้หลังไมค์ นะ สวยงามอลังการงานสร้างเห็นว่าซีลไว้อย่างดียังอยู่ในถุงกิบกริบอยู่เลย นะกิบกริบ นะ ติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้หลังไมค์ นะ เอาละ ติดต่อดูดวงหลังไมค์กันได้ตามนี้นะที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งหก และผมอาจารย์ท็อปครับตามนี้ครับ ฟรีนเกรดเทอมนี้จะดีไหมครีผมดูแค่สามวันครับ มันเฉยๆครับมันนิ่งๆอ่ะเกรดมันเหมือนไม่ค่อยต่างกันมาก เกรดมันเหมือนไม่ค่อยต่างกันมากครับนะ เข้ามากันได้ เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น ในรายการของเราในรอบนี้ ผมอาจารย์ท็อปนะครับดูแลรายการเหมือนเดิม กดแชร์ออกไป แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม เอาเร็วเซ อย่าช้า โฟนการเงินจะดีขึ้นไหมไม่มีผู้แชร์ เอ้ยทำไมเนาะชอบทำผิดกติกาไอ้ไอ้ที่พิมพ์ข้างล่างให้ดูตาเป็นตาอะไรกันเนี่ยฮะ อ้าวฟิล์มจะดีขึ้นไหมไปสวดมนต์เยอะๆไปขอเงินจากผู้ใหญ่ นะการเงินยังไม่ดีขึ้นน่ะพูดตรงๆเลยก็ได้อืม อ่ะ เอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ผมอาจารย์ท็อปไปก่อนนะครับ นะ สวัสดีครับ